สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาจาก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ เก้า เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า แจก Wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน ช่องทางการรับคำอธิบายใต้คลิป ท้ายคลิปก็มีบอก ก็ อยากให้ดูคลิปให้จบนะคะ คลิปแจก Wallet ไม่นานพี่ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรพูดหรอกถ้าคลิปอันเนี้ย คือ ถ้ามันจะมีคอมเมนต์อะไรที่มันคอมเมนต์มาแล้วพี่แบบเออคิดว่ามันน่าสนใจเอามาตอบในในในคลิปแจก Wallet ถัดไปพี่ก็จะพูด แต่ถ้ามองไปแล้วก็เหมือนเป็นการพูดคุยทักทายกันปกติธรรมดาพี่ก็เฉยๆก็ ถามว่าพี่อ่านไหมพี่อ่านนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์มันก็มีทั้งคอมเมนต์ที่ ที่เป็นแนวบวก แล้วบางคอมเมนต์มาคือลบเลยอย่างเงี้ยพี่ก็ ก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ สนใจมากปวดหัวนะ ก็ประมาณนี้มาเรื่องการแจกของเรา วันนี้เวลาที่สามารถรับได้นะคะก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ เก้า ในวันนี้คือคำว่า shop S H O P shop ประมาณนี้ใครมาช้ามาไม่ทันสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะ